มาดูเนื้อหาสาระ
เราจะวางประเด็นกี้กี้ อ่ะเดี๋ยวถามก่อน สำนวนไทย
ค่ะ
กี้กี้กับขี้ขี้ความหมายมันต่างกันไหม
ต่าง
กี้กี้แปลว่า
ฮะ กิกกี้ตอนนี้ทุกคนเข้าใจไปแล้ว มองว่าเป็นสมุนองครักษ์พิทักษ์ไปแล้วเนี่ยเขามองเป็นแบบนี้แล้วอะ
แล้วขี้ขี้แปลว่า
ก็ดูแบบ พูดได้ไหม <laughs> ดูแบบ
อ่ะโอเคโอเคโอเค
ธรรมดาธรรมดา
กลับเข้าสู่สาระ
มาตรงนี้ดีกว่าเนื้อหาสาระหลักของการอภิปรายเมื่อวาน
มันยังค้างอยู่ในอารมณ์
แม่คิดอะไรเยอะนะเนี่ยคิดซับซ้อนนะคุณดนัย
ก็เหมือนกับไอ้ห่ากับไอ้หมาแก่นะ <laughs> ยังค้างอยู่ในอารมณ์
อย่าเพิ่งค้างมาประเด็นเนื้อหาสาระและการที่เป็นไฮไลท์ของการอภิปรายเมื่อวานนี้
โอเค วางเรื่องกี้คราวนี้มาดูเนื้อหาสาระคุณวิโรจน์เปิดแผลภาษีนายกอิ๊ง
ใช่ตั๋ว PN น่ะ ค่ะ
โอเค ย้ำนะครับต่อไปนี้คือข้อมูลจากทางฝั่งของคุณวิโรจน์จะถูกจะผิด ตัดสินกันตรงนี้ไม่ได้
แต่เป็นเนื้อหาที่เขาอภิปรายไง
โอเค คุณวิโรจน์เริ่มจาก งัดข้อมูลขึ้นมาชุดหนึ่ง
ค่ะ
เป็นข้อมูลเมื่อปี 2567 เอาเอกสารหมายเลข
ใช่ค่ะ
A ขึ้นจอ
มาดูพร้อมๆกันนะคะเอกสารนะคะการโอนหุ้นให้กับคนในครอบครัวหลังโปรดเกล้า
โอเค ย่อเรื่องก็คือ 2567 คุณวิโรจน์บอกว่า
ค่ะเป็นนายกไง
นายกอิ๊งได้โอนหุ้น2บริษัทให้กับแม่แล้วก็ให้กับพี่สาว
ค่ะ ค่ะ
มูลค่าตามที่จดทะเบียนเอาไว้ทั้ง2 บริษัท
สองบริษัทนะ
393.5 ล้านบาท
ใช่ค่ะคุณวิโรจน์มีคำถาม
ถามว่าไอ้ที่โอนไปให้แม่ให้พี่สาวเป็นการโอนให้หรือโอนขายเอากันให้ชัด
และพี่สาว เอาให้ชัดต้องตอบมาก่อนว่าให้หรือขาย
ถ้าเป็นการให้
ให้ก็แบบหนึ่งขายก็แบบหนึ่ง ค่ะ
ไปดูเอกสารหมายเลข B
ถ้าเป็นการให้นั่นแปลว่าก็ต้องมีการจ่ายภาษีการรับให้ด้วยมีไหม
เขาเรียกว่าภาษีการรับให้
มีไหมจ่ายไหม
คุณวิโรจน์คำนวณให้เสร็จสรรพเรียบร้อย
สองบริษัทนี้รวมกันต้องจ่ายภาษีการรับให้อยู่ที่
2 บริษัทนั้น
18.2 ล้าน
ครับโอเค
มีไหม
โอเค
มีไหม
อันนี้ก็คือประเด็นที่หนึ่งนะมีประเด็นที่สอง
ค่ะ
คราวนี้วิโรจน์ย้อนกลับไปเมื่อปี 2559 เมื่อปี
ย้อนไป 59
2559 ปรากฏว่า นายกอิ๊งสมัยนั้น รับโอนหุ้น 9 บริษัท
ค่ะ
จากพี่สาวจากพี่ชายจากลุง
ลุง ป้าสะใภ้
จากป้าสะใภ้
แล้วก็แม่
และจากแม่
ค่ะ
มูลค่าของหุ้นทั้ง 9 บริษัทถ้าว่าตามที่จดทะเบียนเอาไว้นะ
ค่ะ
เท่าไหร่ครับ
4,435.4 ล้านค่ะ
โอเคคุณวิโรจน์ก็ตั้งคำถามเดิม
ค่ะ
ไอ้ที่รับโอนมาเนี่ยเขาให้มาหรือเขาขายมา
ให้หรือขายเมื่อปี59อ่ะ
เขาให้หรือเขาขายเมื่อปี 2559 ทั้ง 9 บริษัท
ค่ะ
ที่ต้องถามดังนั้นก็เพราะว่าไม่ปรากฏการจ่ายเงินสดเป็นค่าหุ้นใน9บริษัท
ค่ะ
แต่กลับไปปรากฏเอกสารอีกชุดหนึ่งหมายเลข
อืม
D
ค่ะ
ปรากฏว่า ภายหลังการรับโอนหุ้นทั้ง9บริษัท
อืม
จากคนในครอบครัว นายกอิ๊งสมัยนั้นก็ได้ทำเอกสารที่เรียกว่าตั๋ว PN
ออกตั๋ว PN ให้
หรือเต็มๆก็คือตั๋วสัญญาใช้เงิน
ค่ะ
ตั๋ว PN 9 ฉบับด้วยกันไปวางไว้กับพี่ป้าน้าอาคนในครอบครัว
ทุกคนละที่มีการโอนหุ้นมา
คนที่โอนหุ้นมาให้
ใช่ค่ะ ตามมูลค่านั้นเลย
โอเค คุณวิโรจน์ตั้งข้อสงสัยว่า
อืม
น่าจะไม่ใช่การซื้อขายกันจริงๆระหว่างคนในครอบครัวกับนายกอิ๊งสมัยปี
ค่ะ
59 น่าจะเป็นเรื่องของคนในครอบครัวโอนให้กับ นายกอิ๊ง
อืม
แต่ มีการทำตั๋ว PN ขึ้นมาเพื่ออำพรางว่าเป็นการขายแต่จริงๆคือการให้
อืม อืม
ก็จะใช้หลักฐานตั๋ว PN เนี่ยเป็น นิติกรรมอำพราง ไม่ให้มันเป็นเรื่อง
อืม
ไม่ให้มันเป็นเรื่องของ อะไรต่อฮะต่อเลย
การมีการซื้อขายหรือใดๆอย่างเป็นทางการแบบนั้นเนี่ยก็เลยวางตั๋ว PN แทน ใช่ไหมคะออกเป็นตั๋ว PN แทนลูกหนี้ออกตั๋ว PN ให้ตามมูลค่าของแต่ละบริษัทเลยนะคะที่กำหนดไว้เลยนะคะแล้วก็ไม่มีการกำหนดจ่ายไม่มีดอกเบี้ยด้วยที่เขากังขาตรงนี้ไม่มีการระบุรายละเอียดตรงนี้ด้วย
ครับโอเค
ค่ะ
ก็อธิบายไปหมดแล้วนะ
ค่ะ เพราะฉะนั้น
เมื่อสักครู่ลืมปิดโทรศัพท์โทรเข้ามาสติแตก
ค่ะ
สารวนอยู่กับการหาปุ่มปิด
<laughs> ทีหลังปิดก่อนเข้านะ
พระเจ้าลงโทษ
<laughs> ค่ะอ่ะ
สรุปนะเอาแค่นี้ดีกว่าสรุปนะเอางี้ดีกว่า
มาดูกันต่อ ค่ะ
ไอ้เรื่องการโอนหุ้นกันไปมาระหว่างนายกอิ๊งกับครอบครัว
ครอบครัว
ทั้งในอดีตและ ในจังหวะที่เข้ามาเป็นนายก
ล่าสุดปี67 ค่ะ
มันเป็นการขายหรือมันเป็นการให้ถ้ามันเป็นการให้กันก็ต้องเสียภาษีการรับให้
เอาให้ชัด รับให้
แต่ถ้าเป็นการขาย
ก็ต้องมีหลักฐาน
ก็ต้องมีหลักฐานการจ่ายค่าหุ้น
การซื้อขายจ่ายเงิน
ต้องมีหลักฐานการชำระเงิน
การ ใช่ว่าซื้อขายอะไรยังไงหุ้นแต่ละบริษัท
และก็ต้องดูต่อ การขายนั้นมีกำไรหรือเปล่า
ถ้ามีกำไร
ถ้ามีกำไรก็ต้องเสียภาษีในยอดกำไร
ส่วนเฉพาะกำไร
แต่ถ้าเป็นการขายตามราคาตามมูลค่าที่จดทะเบียนเอาไว้
ไม่มีกำไร ค่ะ
ไม่มีกำไรไม่ต้องเสียภาษี
แต่มันต้องมีจ่ายเงินซื้อขายกันไง
แต่ต้องมีหลักฐานการชำระเงิน
ใช่แล้วตรงนี้
มันก็ถึงประเด็นที่น่าสนใจไอ้ตั๋ว
ค่ะ
PN ตั๋วสัญญาใช้เงิน ที่ไม่ กำหนดระยะเวลาการไถ่ถอนและไม่
ไม่มีดอกเบี้ย
ได้ระบุว่าจะต้องเสียดอกเบี้ยกันเท่าไหร่
ค่ะ
ที่ทำกันออกมาแล้ววางแพะไว้
ตั้งแต่59
มันเหมือนกับเอกสารที่ทำขึ้นมาเพื่ออำพรางการให้ อำพรางให้เป็นการขาย
ค่ะ
ถูกไหม
ใช่บางคนแปลแบบนั้น
ที่นี้ เนี่ยแหละประเด็นมาอยู่ตรงนี้นี่แหละ
แปลแบบนั้นก็ต้องการความชัดเจนอืม
ประเด็นมาอยู่ตรงนี้นี่แหละ มันก็กลายเป็นประเด็นร้อนกันขึ้นมา
ค่ะ
ท่านนายกอิ๊ง อธิบายดังนี้ ไอ้เรื่องการโอนหุ้นสมัยปี59เนี่ย
ค่ะ
รวมถึงปี67เนี่ย
อืม
มันเป็นการปรับโครงสร้างหุ้น ภายในครอบครัว
ค่ะ
จำเป็นต้องใช้การซื้อขาย
ซื้อขาย
แต่ณเวลานั้น ก็คือเมื่อปี
59
59
อืม
ดิฉันไม่มีความพร้อมที่จะชำระค่าหุ้นด้วยเงินสดจึงทำตั๋วสัญญาใช้เงินก็คือ PN เอาไว้
เออ
ซึ่งก็ได้แสดงไว้ในบัญชีทรัพย์สินต่อปปช.
ต่อปปชทั้งหมดด้วยหมายถึงยื่นเอกสารให้ปปชทั้งหมดเลย
การเข้ามาเป็นนายกมันก็ต้องชื่นบัญชีทรัพย์สินหนี้สินต่อปปช.ใช่ไหม
อืม ใช่ค่ะก็ยื่นไอ้ข้อมูลในส่วนของตั๋ว PN ตรงนี้ด้วย
ในส่วนของบัญชีหนี้สินก็ได้ระบุถึงหนี้ตามภาระผูกพันในตั๋วสัญญาใช้เงินในตั๋ว PN ทั้ง9ฉบับเอาไปด้วย
ใช่ค่ะมีการยื่นค่ะ
ไม่ได้อำพรางไม่ได้กักไม่ได้บัง
อืม
ประมาณนั้นดิฉันมีแผน ชำระเงินอยู่แล้วซึ่งรอบแรกที่จะชำระตามตั๋ว PN สมัยปี 2559 จะเกิดขึ้นภายในปีหน้า
จะเกิดในปี 69 69ไง
69 โอเค
อืม ปีหน้า
อีกหนึ่งข้อความที่นายกอิ๊งส่งออกมาเพื่อเป็นการอธิบายความ
ค่ะ
อธิบายว่า
การซื้อขายผ่าน PN หรือ Promissory Note นะคะแบบนี้บางรายการยังไม่มีภาระทางภาษีเนื่องจากยังไม่มีการชำระเงินจึงเป็นภาระหนี้สินระหว่างดิฉันซึ่งเป็นผู้ซื้อและครอบครัวที่เป็นผู้ขายไม่ได้มีเจตนาอำพรางใดๆเพราะยอดหนี้ก้อนนี้แสดงอยู่ในบัญชีทรัพย์สินอยู่แล้วก้อนนี้แสดงแต่ยังไม่ได้มีการจ่ายอะไรใดๆไง
ก็ในเมื่อซื้อแกก็ยืนยันว่ามีการซื้อขายหุ้นกันจริง
ใช่ค่ะแต่ยังไม่จ่ายเงิน
แต่ยังไม่มีเงินที่จะจ่าย
ใช่ มันก็ยังค้างอยู่อ่ะอืม
เมื่อไม่มีเงินที่จะจ่ายทำอย่างไรก็จัดทำตั๋ว PN หรือตั๋วสัญญาใช้เงินเอาไว้ฉบับหนึ่ง
แสดงยอดหนี้ไว้อืม
แล้วก็เอาตั๋ว PN ฉบับนั้นไปวางไว้กับคนขาย
ค่ะ
โอเค
ใช่วางคนขายทุกเจ้าเลย
พร้อมที่จะ จ่ายค่าหุ้นเมื่อไหร่
เมื่อพร้อม
ก็เมื่อนั้น
อืมเมื่อพร้อมอืม
โอเคประมาณนั้น นายกอิ๊งยังบอกด้วยว่าไอ้พิธีการอย่างนี้มันไม่ใช่เรื่องใหม่
มันไม่ใช่เรื่อง เขาทำกันอยู่ในหลายๆองค์กรเป็นปกติของการปรับโครงสร้างผู้ถือหุ้นในบริษัทขนาดใหญ่ อืม
ว่ากันไปประมาณนั้น
ค่ะ
เพื่อนสมาชิกฝ่ายค้านบางท่าน
ค่ะเพื่อนสมาชิกฝ่ายค้างบรรท่าน
ก็อยู่ในครอบครัวธุรกิจ ลองสอบถามกันดูบ้างว่ามีการทำธุรกรรมโดยออกตั๋วสัญญาใช้เงิน บ้างหรือไม่ถ้ามี ก็ไม่ได้ว่าอะไรนะคะ
เพราะบอกไปแล้วว่าเป็นเรื่องปกติ
เพราะบอกไปแล้วมันเป็นเรื่องปกติ
นี่สิ่งที่
รับทราบกันตามนี้นะ
นายกชี้แจง
ในบัดดลคุณกรณ์ จาติกวณิชอดีต
มา อดีตขุนคลังรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังคิดว่าหลายคนฟังแล้วจะงงและในฐานะที่เป็นผู้รู้ทางด้านนี้ก็เลยมาขยายความอธิบายเพิ่มเติม
รมว. คลัง โอเค แล้วคุณกรณ์เมื่อคืน
3 ทุ่ม
ก็ได้โพสต์อธิบายเรื่องทั้งหมด
เรื่อง PN
ตามที่ปรากฏออกมาเป็นข่าว
ค่ะ
คุณกรณ์โพสต์ดังนี้ครับ
เรื่องที่ท่านนายกใช้ตั๋ว PN ซื้อหุ้นจากครอบครัว มีคำถามว่าผิดกฎหมายหรือไม่ คุณกรณ์ก็เขียนเองว่า ผมว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สรรพากรหรือปปช.จะเป็นผู้ตอบได้ คุณวิโรจน์เองยังใช้คำว่าใช้ช่องว่างทางกฎหมาย แสดงว่าผู้อภิปรายก็ไม่ได้ฟันธงว่าผิดแบบขาวแบบดำขยายต่อ
โอเค เอาขยายต่อ
ประเด็นที่ทำให้มีข้อกังขาก็คือ ทำไมตั๋ว PN ไม่มีการระบุว่าต้องชำระหนี้เมื่อใด แถมไม่มีภาระดอกเบี้ยด้วย เหมือนกับเป็นหนี้เทียมมีอีกศัพท์หนึ่งละ
เหมือนกับเป็นหนี้เทียม
ใช่ หากถามว่าผิดปกติหรือไม่ คงต้องตอบว่าในทางธุรกิจผิดปกติแน่นอน แต่ก็อาจจะอธิบายได้ว่าเป็นธุรกรรมภายในครอบครัว ลูกสาวขอติดเงินไว้ก่อน ก็ไม่ผิดปกติที่จะบอกเขาว่าไม่เป็นไร มีเมื่อไหร่ค่อยเอามาใช้ ส่วนการไม่คิดดอกเบี้ยกับลูกก็เข้าใจได้ ส่วนกรณีนี้จะสมเหตุสมผลหรือไม่เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะชี้ปมไว้คุณกรณ์
โอเค การซื้อขายหุ้น
ในครอบครัว
ไม่มีเงินไปจ่ายทันที ใช้วิธีออกตั๋วสัญญาใช้เงินตั๋ว PN เอาไป
แปะไว้ก่อน
วางไว้ก่อนเอาไปแปะไว้ก่อนกับคนขายหุ้น
ว่าเป็นหนี้อยู่นะ
มันก็ไม่ได้เป็นเรื่องที่เป็นปกติ ถ้าตั๋ว PN ฉบับนั้นที่วางไว้กับคนขายหุ้น
ระบุ
ระบุระยะเวลาการชำระเงินตามหน้าตั๋ว ระบุอัตราดอกเบี้ยที่จะต้องจ่ายกัน
คนจะไม่กังขา
ปรากฏว่าเป็นตั๋ว
ไม่มี
PN ที่ไม่ได้ระบุระยะเวลาการไถ่ถอนก็คือการชำระ
ไม่บอกว่าเมื่อไหร่
ไม่ได้ระบุเรื่องอัตราดอกเบี้ยที่เรียกเก็บต่อกัน ถามถ้าอย่างนี้ในทางธุรกิจผิดปกติไหมผิด แต่อธิบายได้ว่ามันเป็นเรื่องซื้อๆขายๆระหว่างคนในครอบครัว
ในครอบครัว ก็ยังไม่มีเงินไงก็วางตั๋ว PN ก่อน
ไอ้การไม่คิดดอกเบี้ยก็อธิบายได้
ก็ซื้อขายกันในครอบครัวไง
มีเงินเมื่อไหร่ก็ค่อยมาจ่ายอันนี้ก็ฟังได้ แต่สมเหตุสมผลหรือไม่เป็นอีกเรื่อง ลีลาภาษาหนังสือของคุณกรณ์นี่ฉลาดมาก
ค่ะ
หยอดไว้ทุกย่อหน้า
ใช่แต่ละอันต้องไปขยายไปดูต่อว่างั้นเถอะ
ความถัดไป
ส่วนนายกได้ชี้แจงว่าเดี๋ยวปีหน้าก็จะเคลียร์หนี้แล้วซึ่งแน่นอนเมื่อเคลียร์ก็ต้องมีภาระภาษีเกิดขึ้นกับผู้ขายทันทีและได้ชี้แจงว่าหนี้ส่วนนี้ก็ได้มีการรายงานปปช.มาตลอดถือว่าครบถ้วนตามที่ควรจะต้องชี้แจงในการอธิบายตนขาดเพียงว่าทำไมตอนรับโอนถึงมีความไม่พร้อมที่จะชำระหมายถึงชำระเงินตอนนั้น
ถ้าผมเป็นนายกอิ๊งผมก็จะอธิบาย 2559 หนูอายุเท่าไหร่
อืม ย้อนกลับไป
หนูอายุเท่าไหร่
อืม
ในครอบครัวหลายๆครอบครัวเขาก็จัดสรรปันส่วน
อืม
ที่ดินผืนนี้ให้ลูกคนที่หนึ่งโอนให้
อืม
ที่ดินผืนนั้นให้ลูกคนนั้นโอนให้
อืม
ถูกไหม
อ๋อ
หุ้นในบริษัทนั้นโอนให้ลูกคนนี้ลูกในบริษัทนี้โอนให้คนนั้น
โอนให้คนนี้ เออ
มันก็เป็นไปได้ทั้งนั้น
ค่ะ
โอเค นี่ออกตัวแทนนายกอิงแล้วนะ
อ่ะมาดู
แต่ไอตอนโอนหุ้นโอนที่ดินให้กัน ก็ไม่รู้สิ
ทำไมไม่เคลียร์ให้จบตั้งแต่ตอนนั้น
ทำนิติกรรมในรูปของการให้เฉยๆหรือทำนิติกรรมในรูปของการขายก็ไม่รู้โอเค
อืม
อ่ะต่อไปฮะ
ต่อคำถามว่าที่จะเคลียร์เป็นเพียงเพราะถูกอภิปรายหรือไม่เราก็ไม่สามารถตอบได้แต่ถ้าเคลียร์หนี้จริงฝ่ายค้านจะพิสูจน์เจตนาตามที่กล่าวหาไว้อย่างไรผมมองไม่เห็นตรงนี้
พิสูจน์ยาก
ใช่ มันไปบังคับเขายังไงอ่ะเขาจะบังคับให้เขาตอบยังไงไม่ได้หรอก
พิสูจน์ยาก พิสูจน์ยาก
หากจะลงเอยด้วยการเคลียร์หนี้แบบนั้นแม้ว่าเดิมอาจไม่ได้คิดจะมีการชำระหนี้แต่อย่างใดอย่างน้อยการอภิปรายก็มีส่วนทำให้รัฐได้เงินภาษีเพิ่มขึ้นหลายร้อยล้านบาทและเปิดประเด็นให้ประชาชนประเมินเองว่าเชื่อใคร
ในความรู้สึกผมนะ
รอปีหน้าก่อน
ในความรู้สึกผมนะ
ค่ะ
ผมรู้สึกว่าไอ้เรื่องเนี้ย เรื่องที่วิโรจน์เปิดประเด็นเนี่ย
ค่ะ
ในที่สุดนะมันคงไม่ผิดกฎหมาย
ค่ะ
แต่ มันคาใจ
ใช่มันค้างคาใจ
ฟังให้ดีนะ
มันอาจจะหาคำตอบไม่ได้
มันคงไม่ผิดกฎหมายหรอก
อืม
แต่มันคาใจ
อืม
พักสักครู่
ช่วงหน้ากลับมาว่ากันต่อนะคะ